สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ เราขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ที่เราได้เริ่มต้นในเช้าวันนี้ด้วยพระวจนะของพระองค์ วันนี้อยากจะหนุนใจซึ่งกันและกันผ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 119 นะคะ ข้อที่ 174 ถึงข้อที่ 176 พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์กระหายความรอดของพระองค์ และพระธรรมของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ และให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์ ข้าพระองค์หลงเจิ่นดังแกะที่หายไป ขอทรงเสาะผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ไม่ลืมพระธรรมบัญญัติ ของ พระองค์ พระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะทำให้เราเห็นความจริงของชีวิต นั่นก็คือมนุษย์เรา ปรารถนาความรอดจากพระเจ้านะคะ และ พระธรรมของพระเจ้าหรือพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความปิติยินดีของผู้ที่พบพระองค์ พระคำของพระเจ้าในตอนนี้บอกว่าผู้เขียนนะคะก็ทำให้เราได้เห็นถึงความจริงอย่างหนึ่งของท่านนั่นก็คือ ตัวเขาเอง กระหายหาหรือปรารถนาหรือต้องการการช่วยให้รอดจากพระเจ้า ท่านเองพบความจริงว่า พระธรรมของพระเจ้าหรือพระวจนะคำของพระเจ้านั้นเป็นความปิติยินดีเป็นความชื่นชมยินดี เป็นความแช่มชื่นในชีวิตของท่าน สองสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อแล้วได้รับจากพระเจ้าแล้ว แต่หลายต่อหลายครั้ง สถานการณ์หรือการวิถีการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราทำให้เรานั้นขาดความปิติยินดีไปแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะ ขาดความรอดหากเราเชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆแต่หลายครั้งความปิติยินดีในชีวิตของเราอาจจะ หายไป ได้นะคะ แต่ว่าพระคำของพระเจ้าตอนนี้ทำให้เราพบว่า ทุกครั้งที่เราขาดความชื่นชมยินดีนั้นเราสามารถที่จะกลับสู่พระวจนะคำของพระเจ้านั่นก็คือการใคร่ครวญความจริงแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าจะนำมาซึ่งความปิติยินดีแก่เรา เมื่อผู้เขียนได้ รื้อฟื้นนะคะ การกระหายหาความรอดและรื้อฟื้นพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วนั้น ท่านก็ขอพระเจ้าในข้อที่175บอกว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์และให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์นั่นหมายความถึง เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของท่านนั้น ที่ผ่านมาท่านอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าแม้ว่าท่านจะพบกับความจริงแห่งความรอดแล้วแม้ว่าท่านจะรู้พระวจนะคำของพระเจ้าแล้วแต่ต่อแต่นี้ไปเขาขอมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อที่เขาจะสรรเสริญพระเจ้าและ ให้กฎหมายของพระเจ้าหรือความจริงแห่งพระวจนะคำของพระเจ้านั้นช่วยเขา คำนี้หมายถึงให้การดำเนินชีวิตของเขาในแต่ละวันเป็นที่สรรเสริญพระเจ้าและให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของท่านในการดำเนินชีวิตของท่านให้สอดคล้องกับพระวจนะคำ นั่นคือหมายความเหตุ ความหมายนะคะความหมายของถ้อยคำในข้อที่175หมายถึงแบบนั้นหมายถึง ขอให้การดำเนินชีวิตของท่านนั้น มีพระวจนะคำมีกฎหมายของพระเจ้าสอดคล้องในชีวิตของท่าน เพื่อเขาจะได้รับการช่วยนะพระคัมภีร์ใช้คำว่าช่วยแต่ในอีกมุมหนึ่งคือ การปกป้องของพระเจ้านะคะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าการดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าพอพระทัยชีวิตของเรา เราจึงได้รับการปกป้องให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายให้พ้นจากความบาปที่เข้ามานะคะ เพราะในข้อที่176ก็พูดแบบนี้บอกว่าข้าพระองค์หลงเจิญดังแกะที่หายไป ขอทรงเสาะผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ลืมธรรมบัญญัติของพระองค์ เพราะการไม่มีพระคำของพระเจ้าเราเป็นเหมือนแกะที่หลงหายไป เรามีความเชื่อในความรอดในพระเยซูคริสต์แต่เราไม่ได้ให้พระคำของพระเจ้าเป็นวิถีชีวิตในแต่ละวันของเราหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเป็นคริสเตียนเรารักพระเจ้าก็จริงแต่ เราไม่ได้เอาความจริงของพระเจ้ามามีส่วนในการดำเนินชีวิต เราเป็นคริสเตียนเราเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนแต่ การไม่มีพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต เราอยากทำอะไรเราก็ทำโดยที่ไม่ได้มองว่าการกระทำแบบนี้พระเจ้าพอพระทัยไหม การพูดแบบนี้พอพระทัยของพระเจ้าไหมการกินสิ่งเหล่านี้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไหมการทำแบบนี้ เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไหมหรืออุปนิสัยแบบนี้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไหมพระคำของพระเจ้าพูดยังไงกับการกระทำแบบนี้การกินดื่มแบบนี้หรือการ ดำเนินชีวิตแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราเป็นคริสเตียนแต่เราไม่ได้ให้พระวจนะคำของพระเจ้ามันมีส่วนหรือมีชีวิตจริงในชีวิตของเรา ฉะนั้นผู้เขียนก็เลยบอกว่าเขาหลงเจินไปดังแกะ นะคะ เขาเองก็หลงเจินไปดังแกะ แต่ว่าเขาพบความจริงอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พระบัญญัติของพระเจ้าจะนำเขากลับมาสู่หนทางแห่งความจริง เขาจึงบอกว่าขอพระเจ้าทรงเสาะหาผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระเจ้าอย่าปล่อยให้แกะตัวนี้หลงไปเรื่อยๆแต่ขอพระเจ้านำเขากลับมาสู่ความจริงแห่งการติดตามพระเจ้านั่นก็คือดำเนินตามพระวจนะคำของพระเจ้า นั่นหมายความว่า เมื่อเรามีชีวิตอยู่อย่างสอดคล้องกับ น้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราใช้ชีวิตที่พระเจ้าพอใจถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้น เราจะมีความปิติยินดีความชื่นชมยินดีในการมีชีวิตอยู่ และเมื่อเรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าชีวิตของเราจึงดำเนินชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้าออกมา ไม่ใช่แค่ปากของเราที่สรรเสริญพระเจ้านะคะการสรรเสริญพระเจ้านั้นไม่ใช่แค่คำพูดที่ออกมาจากปากของเราเท่านั้น แต่รวมไปถึงวิถีการดำเนินชีวิตของเราที่การกระทำแบบนี้ทำให้พระเจ้าพอใจนั่นคือการสรรเสริญพระเจ้า การ ดำเนินชีวิตแบบนี้ ทำให้คนอื่นเห็นว่าโอ้ คนนี้ รักพระเจ้าจริงๆด้วยเพราะว่าชีวิตของเขาสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้านะ นั่นคือสิ่งที่พระคำของพระเจ้ากำลังสะท้อนออกมาเนาะ ฉะนั้นเมื่อเรามีความชื่นชมยินดีเมื่อเราพบพระเจ้าจริงๆเมื่อเรากระหายหาพระเจ้าจริงๆแล้วเราพบพระองค์จริงๆเราจะได้รับความชื่นชมยินดีความปิติยินดีที่มันจะสื่อหรือล้นออกมาทำให้ไม่เพียงแค่ตัวเรารู้ว่าเรามีความสุขความชื่นชมยินดีแต่คนรอบข้างที่เห็นเราเขาก็จะชื่นชมยินดี เพราะเราด้วย หากชีวิตของเรา นะคะไม่มีความชื่นชมยินดีของพระเจ้าแน่นอนว่าคนรอบข้างก็สัมผัสถึงความทุกข์บางอย่างหรือความ การที่เราไม่มีความชื่นชมยินดีในชีวิต ฉะนั้น สำคัญมากเลยนะคะหากวันนี้เรารู้สึกว่า เราขาดความปิติยินดีของพระเจ้าไป ง่ายมาก เราเพียงแค่ยอมรับและเราเพียงแค่กลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง บอกกับพระเจ้าถึงความจริงที่อยู่ข้างในจิตใจของเราอีกครั้งหนึ่ง และบอกกับพระเจ้าว่าเราอยากที่จะ พบกับพระองค์เราต้องการให้พระองค์เสาะแสวงหาเราเราไม่อยากเป็นแกะที่หลงเจิญไป ขอพระเจ้า เรียกเราและให้เราพบพระองค์ เมื่อเราอธิษฐานยอมรับถึงสิ่งที่ อยู่ในใจของเรายอมให้พระเจ้า จัดการกับบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าจัดการกับความทุกข์ใจหรือแม้แต่ความบาปบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถกลับมาหาพระเจ้า เมื่อเราขอพระเจ้า ให้พระเจ้านำสิ่งนั้นออกไป พระเจ้าจะนำสิ่งนั้นออกไปและมอบใจแห่งความชื่นชมยินดีให้กับเราพระเจ้าจะให้เราได้พบกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าจะให้เรา ได้ พบกับความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาให้เรานั้นที่จะพบกับพระองค์ให้เรากล้าหาญที่จะบอกกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาความปิติยินดีในพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อสรรเสริญพระองค์ ขอพระองค์นำสิ่งที่อยู่ข้างในจิตใจที่ทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ไม่สามารถเป็นที่สรรเสริญออกไป ขอให้พระวจนะคำแห่งความจริงของพระองค์ช่วยข้าพระองค์ด้วยช่วยจิตวิญญาณจิตใจและความชื่นบานในชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์เสาะแสวงหาข้าพระองค์และให้ข้าพระองค์ตอบสนอง การทรงเรียกของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เราสามารถขอพระเจ้านะคะเพื่อเราจะมีความชื่นชมยินดีและรู้ว่าเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าเพื่อพระนามของพระเจ้านะคะเราอธิษฐานด้วยกันเนาะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำแห่งความจริงเป็นพระคำแห่งความชื่นชมยินดีเป็นพระคำแห่งการเยียวยารักษาและเป็นพระคำแห่งการช่วยกู้ให้รอดเราทั้งหลายชื่นชมยินดีที่เราได้เป็นบุตรของพระองค์และเราปรารถนามากกว่าการเป็นบุตรนั่นคือการมีชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์และมีชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยตลอดชีวิตของเราขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายหากเราเป็นแกะที่หลงเจิญไปขอพระคำแห่งความจริงเปิดเผยและให้เรารู้ถึงความบกพร่องเพื่อเราจะนำทุกการบกพร่องนั้นมาต่อพระพักตร์ของพระองค์และให้พระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายขอพระเจ้านำเรากลับสู่ความจริงแห่งพระวจนะคำของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงประทานความชื่นชมยินดีในตลอดวันนี้ให้กับเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ